บอกเมื่อกี้กินมาแล้วนะ
เออ
แต่ต้องถนอมหุ่นเราเด้อเพราะว่าเดี๋ยว
รถ
เดี๋ยวตลอดใช่ไหมเมื่อกี้กินกี่จาน
ใช่ปะย่านเดียวบ่เบิด
อืม
น้อย
คลิปอีหยังเดี๋ยวนี้
เอาไหม
น้องลูกแก้วฝากไปถึงน้องลูกแก้วนะ ต้องเรียกพี่นะ ไม่ให้เรียกพ่อนะ
พี่ก้า
เออเรียกพี่นะ
พี่อาชิตะ
เออ
โอ้ย
เรียกพี่กล้านะ
เรียกแล้วพ่อ
พ่อเป็นพ่อที่ตา
อย่างนอกทางคน
ตลกมา
เอา
โอ้แต่เล็กมาก
ตลกตลกโอ้
แต่เล็กเปล่าหลาย
โอ้ย
เราเบิ่งว่าฐานดังแฮงวะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเรื่องกินเขา
ฐานนี่บ่ดังแฮงวะ
ลองลอง
มึงเงาะไหม
ลองมึง
ร้องค่ะ
โอ้ยโอ้ย
เจ็บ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 
ต้องถามต้องให้พวกผู้โสตีให้เบิ่งการตีถาดอ่ะ
ไอ้ผมหลาย
เออมันต้องซ้อมด้วยการตีถาดพอร้องกันดังๆก็จริง ๆ โบราณมันตีตียังไงมันดังไม่ถาดนะ
เออตีไงมันดังบ่
สมัย
บ่มันต้องถามต้องต้องบ้างต้องหลีบบ้าง
กีฬาคุณยิงแทบกินข้าวไม่ลง
เดี๋ยวเออกีฬามาล่องบนลูกให้มันดัง
มา
มาจะ
เออ
ฮะ
อ่า
ตีไปเหรอตีปะเงาะ
เงาะถอยเข้า
อย่าไปหาเห็ด
หนึ่งสอง
ฟาดใส่พื้นน่ะดังแท้
กาอาบกาเฮ็ด
ปาดผมก็เคยเห็นแต่มันเศร้าใจมันนี่ขอจะเลิกกัดส่งตัวนี้
ส่งที่ใส่อีก
คือจังกันนะแม่
เนี่ย
จักกิริต
เรื่องอะไรส่ง
ตาหักแท้
ถ้ากันไม่ได้ใส่
การผมหนามาบ่
กำลังฟังเบิ่ง
หนามา
ไปแล้วคุณไปแล้ว
ที่บอกว่าอาจารย์
แล้วแกจะฟังรู้เรื่องไหมล่ะ
โคราชโคราช
แกจะฟังรู้เรื่องไหม
ภาษาโคราช
ร้านนี้มัน
เลี้ยง
รู้เรื่องไหม
เดี๋ยวก่อน
โคราช
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังอันนี้บ่ได้
ดาอะไรดึงอะไร
ให้เรื่อง
ดาดาดึงดึงใช่ครับ
กาแฟเสด็จกินแล้วขี้ตะเลิดเปิดเปิง
เอาใจสิคิดป้า
กินที่นี่ขี้ที่อนามัย
เวลาให้คำตอบในเรื่องเสียบบ่นั่น
แต่พี่จ๋าแล้วก็ลังฟังคลิปอยู่
เสียมาแล้วเดี๋ยวแล้ว
กาแฟเสด็จกินแล้วจมดีดี
เดี๋ยว
ป๊าดดูทีมงาน
หนูหนูบ่เอิญพี่ๆในไทรถแห่ว่าอันนั้นอ่ะดอกหนูหนูต้องให้เกียรติหนูต้องเอิญพอไว้ทุกคน
เอออันนี้อันนี้พ่ออ่านเลย
สวัสดีจ้าสัมภาษณ์เลยจ้ะชื่ออย่างจ่า
พ่อเอ็ม
พ่อเอ็ม
พ่อเอ็ม เอาของกุ้มปิดพี่น้องหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
เอ่อแสดงว่าดูดูดูเกือบทุกคนไหมนี่
คือว่ามือใดก่อนช่วยน้ำท่วมมัน
นี่แหละ ดูเกือบทุกคนไหม
กับพ่อเต้วเห็นแค่สองสองจากกับ
อ่า
กับช่องลูกตาล
ลูกล่อนตาล
ล่อนตาล
นักร้องนักร้องแล้วก็ลูกแก้วพี่ลูกแก้ว
แต่ว่าในในในทีมงานนี่เขาเจ้าเปิดช่องเบิดเลยบ่จ๊ะ
ใช่ครับ เปิดช่องนี่มีมีช่องอยู่แล้ว มีช่องกันอยู่แล้วอืมก็เลยอ่าเพื่อนก็เลยลงคลิปอะไรเงี้ยแล้ว FC อีหลามเนี่ยถล่มเลยไปถล่มเลยไม่เริ่มอะถล่มเลยอะยับ ทุกคนแบบตกใจไหมเอออันนี้ก็วันนี้ไปงานกันวันนี้ไปงานที่อ่าจันทบุรีเออรถแห่ครับรถแห่ไปจันทบุรี
ก็โทรบอกเลย
ไปไกลมากวันนี้ ก็ส่งกำลังใจไป <laughs> บอสอยู่นี่ ลูกน้องถามหาแล้ว เอ้าล่อนตาลทำคลิปหาเนาะเสี่ยอาร์มไปใส่มาเถอะโอ้ย
ไหนไหนอะเดี๋ยวไปดูช่อง
เอาไว้ดูก่อน
ล่อนตาล
ล่อนตาลไทรถแห่
มันห่วงอยู่ไหน
ปาด
คือปากคน
นักร้องอันนี้
เดี๋ยวละเอาเอาท่าดีแล้วกัน
แล้วก็มือกีตาร์ได้ฮอดมือกีตาร์ด้วย
มา
อืมแมนครับผม
อะไรมือกีตาร์
มือกีตาร์ก็ทำเอ่อทำ FC ก็ไปถล่มเหมือนกัน
อัน
ที่เพื่อนดูคลิปดูอะไรอย่างงี้แหละ
ช่อง
ใช่ช่องชงไทรถแห่ชงไทรถแห่
ส่ง
ชง
เป็นแค่ไหนรู้สึก
ยังไงอะพิมพ์หน่อย
พี่ลาจ๋าฝากฝากวันที่ยี่สิบเอ็ดนะ
ค่ะพ่อแม่ FC ค่ะสำหรับพ่อแม่ FC ที่บ่สามารถมาหางานได้ก็เข้ากลุ่มปิดได้นะคะ กลุ่มปิดราคา149บาทค่ะ เรามีศิลปินรับเชิญแล้วนั่นก็คือ
ล่อนตาล
มาเบิดขายแล้วค่ะค่ายโตเกียวมิวสิกแล้วก็แล้วก็รถแห่โดยหนึ่งโดยสองแล้วก็รถไทยรถแห่เหมือนผ่านไปได้ได้เสียเอง
ผู้ชย อ่า
เสียเอวเสียอามาถ้ารถแห่ต้องมานำ
มาแน่นอน
ที่สำคัญมาพบอีหลาตัวเป็นๆ
แม่นค่ะ แล้วเราจะพาไปปวนให้รถแห่อีก
ดี
จะมีเวลาไหมเออนี่
ได้ล่ะเคยกินบ่นี่ผักประจอม
นี่
มันเองก็มาลอง
แซ่บ
เป็นรสชาติแปลก
แม่ใช่ใช่
ใครกินถ้าปลาจอมเนี่ยเข้มเลยดิ
อันนี้ครับเมนูเสียเอ็มจัดให้
ขอบคุณมากคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อันนี้ของ
นี่เหรอๆมันเป็นเหมือน
ใช่ครับ
เพราะว่าเที่ยวไปผัด
อืม
คล้ายๆกัน
อุ้ยแกไปเอารูปหนูมาตอนไหนตอนเด็กๆ ไปดูได้ไง
ดูคลิปไหม
เอารูปเลยตอนนี้
แล้วพูดโคราชไหมประเด็นคือพูดพูดโคราชไหม
อืม
ใช่ใช่ไหมครับ
แกงสารพัน
สารพัน
ไม่เห็นแม่ต้อง
พัน
คือโอ้ก็เลยกินจาก
เอาบ้านไหนบ้านไหนพ่อ
ว่า
น้องนี้เขาตั้งไปแล้วนะ
เอฟซีเพิ่นรวมน้ำท่วมเพิ่นว่าเพิ่นขึ้นฮอดมาแล้วเพิ่นเลยฝากยาสาวหัว
ทำได้อะ
อย่าซ้ำ
ร้าย
ทีมงานไทยรถเนี่ยพอรู้ว่าแบบเอออีหลาพูดถึงแบบว่าโอ้ยขยันกันกึบกึบกึบไอ้สัตว์
โอ้ย กิน
สิบอันดับ
ไม่แน่แต่บื้อแต่บื้อไม่ให้
เข้าแล้วพ่อ
เป็นไง
เมาเหรอพี่เป๊กเดียวก็เมาแล้ว
เป๊กสองเพลง
นี่ประจอมประจอมพ่อลองลองชิมดู
ดีนะผู้กำกับไม่ให้
ปลา
ยังขอมากถึงโล่งที่ว่ากัน
มาก
เดี๋ยวแรงกินเริ่มมากแต่ถึงโล่ง
เนี่ย
เลยครับ
จุงกะสวัสดีครับ
ไหนล่ะนี่อย่างนี้
เนี่ย
ปลา
กำลังเบิ่งคลิป
นี่ฟังออกบ่ฟังออกบ่นี่
บ่ปานใดแต่ว่าทำเป็นภาษากับพวกฟังไปได้อยู่จ้ะ
ใช่ มันจะออกคล้ายๆสีสะเกตนิดนึงมันจะ
โตเฮา
เออแมน
บอกกันสำเนียงถูกใจ
ใช่ แต่ว่าแค่ไม่ได้เป็นอ่าเวลาวเป็นกลางสูงอ่าประมาณนี้ใช่ไทยดึงครับเพราะอาชิตะน่าจะฟังออกอยู่
ออกหมด
เพราะเพราะอาชิตะ FC ลูกแก้วเด้
พอชิตาเล่ามีผู้สาวอยู่หลายบ้านหลายจังหวัด จะพูดเหนือพูดอีสานพูดกลางพูดใต้ฟังออกหมด
ก่อนบ่เดี๋ยว เอาพัดลมให้
ฮะมีได้ของ
ป้าก็
มีได้ของทำงาน
เอามาคือละลาย
เดี๋ยวอยู่แน่
เออวันที่ 22 หนูมีงาน
มาลองชิมดู
วิทโก้โคราช
งาน
เจอกันทีมงานไทรถแห่จะไปบุกหน้าเวที
โอ๊ย
ตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ใครก็นอนกันพี่สอง
ใช่
พวกผมอ่ะลากได้เยอะสุดห้าวัน
แต่ชงเด้อแต่ชงเด้อเอารูปขึ้นปกดีๆเด้ออีหลาบอกแล้ว
แบบ บ่รับบ่นอน
อย่าทำร้ายกันเนาะ
ทำไหนกันทางออก
ทำเอารูปเก่ามาเฮ็ดปกไว้
ผู้ใดนี่
พี่พีให้รถเมล์ทำไหนล่ะทางออก
มือกีตาร์
ตั้งใจ
ตั้งใจ
เออว่าอยู่มันเคยส่งมันหอน
เออเป็นจะปิ่นเกจิบัต
โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เด้อครับผมโอ้ยดีใจแน่ครับกีฬาถึงไทรถแห่ครับให้พี่น้องปังๆมันมาเรื่อยๆเด้อครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ข้าวเหนียว
กิน.